สวัสดีและสวัสดีสาย 4 ไฮโลไฮเทค วันนี้จะมารีวิวจานแก่คู่นะครับ จานแก่คู่นะครับ มี จานแก่คู่มีลายแปดเซียนกับลายมังกรนะครับ สำหรับเจ้ามือพกไว้ไม่เสียหายนะครับ 335 นะครับ 134 เดี๋ยวแรงๆไปเลยครับ 455 เอียวเอียว 345 33 เอี่ยว ตองเอี่ยวนะครับ นี่แถมมาอีกทีหนึ่งครับ ตัวนี้ครับเป็นตองเอี่ยวครับ นี่ฟวบมานะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ สาย 4 ไฮโลไฮเทคครับ นี่ครับ มีมังกรกับแปดเซียนนะครับ มีเพิ่งเข้ามาใหม่หกใบนะครับ นี่ครับ สนใจก็ติดต่อมา สาย 4 ไฮโลไฮเทค เบอร์โทรก็ 094-946-4888 ID ไลน์ก็ 0949464888 สวัสดีครับ